สวัสดีครับ ผมแก้ว SiamEnzoAutoCar รถมือ 2 คัดสภาพคุณภาพเกรด A เดี๋ยววันนี้เราจะมีกระบะแคปมาแนะนำลูกค้าทุกท่านเป็น ISUZU D-MAX SPACE CAB รุ่น 1.9 S ปี 2020 สีขาว ไมล์น้อยมาก ๆ เพียงแค่ 30,000กว่าโล ราคาพิเศษสุดจาก 439,000 บาท เหลือเพียง 399,000 บาทเท่านั้นเอง โปรโมชั่นพิเศษ ฟรีดาวน์ฟรีออกรถผ่อนเพียงแค่เดือนละ 7,000 กว่าบาท นอกจากนั้นรถเรายังมีรับประกันหลังการขายให้อีก 2 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตร รถของเราได้รับการตรวจสอบคุณภาพจากทีมงาน Inspection ของเว็บไซต์ One2Car ได้คุณภาพเกรด A รถสวยคุณภาพดีแน่นอน ส่วนรถจะสวยขนาดไหนนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ เริ่มจากดูจากภายนอกกันก่อนเลย หน้าโฉมใหม่แล้วนะครับ หน้ากระจังเป็นสีเทา มีไฟหน้ามาให้เรียบร้อยสำหรับรุ่นนี้เนี่ยไฟเลี้ยวด้านหน้าจะอยู่ตรงกันชนนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนิดนึง ตัวล้อเป็นล้อที่ติดตั้งมาจากโรงงานให้เรียบร้อยเลย แล้วก็มีตัวไฟเลี้ยวด้านข้างบังโคลนมาไว้ให้ด้วย เรามาดูด้านข้างรถกันนิดนึงนะครับผม รถคันนี้เนี่ยแคปสามารถเปิดได้กว้างมากเลย ขึ้นลงง่ายเลย ก็สามารถเก็บของได้อีกในกรณีที่ไม่มีผู้โดยสารนะครับ รถก็จะมีติดกันสาดมาให้เรียบร้อย นอกจากนั้นเนี่ยตัวไฟท้ายก็จะมีติดตั้งมารวมไปถึงกระบะ liner เนี่ยจะเป็นของอีซูไปดูด้านในกันนิดนึงนะครับ รุ่นนี้เนี่ยเบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่คู่หน้านี่เลย เบาะนี้จะเป็นเบาะทรงสปอร์ตนั่งกระชับสบายมาก เลขไมล์น้อยมากเพียงแค่ 30,000กว่าโล นอกจากนั้นเนี่ยกระบะแคปรุ่นใหม่ก็ยังมีระบบความปลอดภัยมาให้ด้วย มีแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้เรียบร้อย เครื่องเสียง ระบบแอร์เป็นรุ่นที่ติดตั้งมาจากโรงงาน มีที่วางแก้วน้ำให้ เกียร์ถอยเขาจะเป็นรุ่น safety แล้วสามารถที่จะยกตัวนี้แล้วก็เข้าเกียร์ได้ เดี๋ยวดูเบาะหลังแคปกันนิดนึงนะครับ นั่งได้สบายๆ กว้างมากเลยคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของเครื่องยนต์กันนิดนึง รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 1.9 เป็นรุ่น S แรงแล้วก็ประหยัดสุดๆเลย สะอาดสะอ้าน mark ทุกจุดเนี่ยยังมีครบเลย นอกจากนั้นเนี่ยรถเรายังมีรับประกันหลังการขายด้วยอีก 2 ปีนะครับ 20,000 กิโลเมตร รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU นะครับ แล้วก็อะไหล่อีก 183 รายการ ลูกค้าที่ซื้อไปมั่นใจแล้วก็สบายใจได้เลย หลังจากเราได้รับชมทั้งภายนอกและภายในกันไปแล้ว รถสวยมากขนาดนี้มีเสน่ห์เลขไมล์น้อยขนาดนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจติดต่อพวกเรามาได้ที่เบอร์ 084-109-3806 ผมแอดมินแก้วยินดีให้บริการ นอกจากนั้นเนี่ยฝากคุณลูกค้าติดตามพวกเราทางช่องทางออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook หรือ TikTok กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดคอมเมนต์ติดตามได้เลย ร้านของเราเปิด 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นทุกวันไม่มีหยุดนอกจากนั้นสำหรับลูกค้าที่สนใจรถเราเนี่ยเรายังมีบริการจัดส่งรถถึงหน้าบ้าน และบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยสำหรับวันนี้นะครับผมแอดมินแก้วลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ